อ้าว สวัสดีครับผมร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรีซอยเรวดี63วันนี้เราพาพับกบ บาจาไทยแลนด์ครับผม นี่บาจาไทยแลนด์ ก็ คนทำเขาก็ เฮ้ยดับกุญแจไหนเนี่ยอันนี้ คนทำเขาก็พยายามดีนะคือไม่ถูกนะที่ทำมาเนี่ย ก็ เดี๋ยวจะเยเวนก็ได้ครับ พอดีว่าบาจาจะให้ครบเนี่ย บาจาจะให้ครบเอกลักษณ์เขาเนี่ยต้องมีการ์ดแฮนด์ด้วยครับนี่ครับการ์ดแฮนด์ก็มีครับนี่ ก็น่ารักดีนะ ก็ตั้งใจทำอ่ะคนทำเขาก็ตั้งใจอ่ะ ก็ มันก็ได้อยู่ครับก็
สร้างสรรค์นะ
เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ได้ดีครับ
สร้างไทย
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเราครับเราก็แซวเขาเล่นเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเราจะให้ดูว่าคันนี้มาทำลูก44ครับ ท่อมีมาอย่างนี้ ทำแต่ลูกอย่างเดียวนะครับ ลูกกล่องจูนคาบูอะไรประมาณนี้อย่างอื่นช่างมันระบบถังเป็นถังบนครับ ถังบนนี่น่าจะเป็นถังนูโวหรือเปล่าไม่รู้ถังอะไรสักอย่างนะถังไม่รู้ว่ะ บอกไม่ถูกว่ะ นั่นแหละ ระบบถังบนถังบนจริงๆครับเนี่ยครับถังน้ำมันอยู่ข้างบนเบาะเลย จริงๆ ก็ต่อไประบบวาล์วปลดให้ครับเพราะว่าไม่วาล์วปลดนี่คือน้ำมันรั่วชิบหายไปป่วงหมดนะครับประมาณนั้นครับผม ท่อม้วนออกซ้ายงาน ของใครไม่รู้แต่ไม่ใช่งานที่ผมขายนะครับงานแบบนี้มันไม่สวยอ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันก๊อปซ้อนก๊อปอีกทีหนึ่งครับผมชุดข้างเดิมครับคาบูก็ลูกค้ามาอย่างนี้ก็ไปอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้สตาร์ทติดขี่ได้ครับลูกค้าไม่ได้คาดหวังอะไรก็ดีครับทำงานง่ายดีก็ ติดเครื่องให้ดูแล้วกัน สตาร์ทนิ่มจัง
สรุปว่าต้องโชก
จริงเหรอ
จริง
ต้องโชกด้วยเหรอ ไม่คารามันนิ่มจังวะ ไม่ได้เปิดสวิตช์ สวิตช์ไม่ได้เปิด แน่ท่อเขาก็เป็นท่อสูตรอยู่นะไม่ได้ไก่กานะจ๊ะ เสียงนี่อย่าง KR เลยนะครับไม่ต้องห่วงเพราะดูท้องครับ ท้องมหาศาล คือระดับท่อนี่ไม่ต้องห่วงฮะ ตั้งแต่คอท่อไล่ขึ้นมาเนี่ย ไม่ต่ำกว่าลูก55กลายเป็นลูก44ล้อหลังก็ โบกเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็ ดูล้อหลังได้ ไม่ล้อโบกก็ยางกินขอบไปแหละแต่ดูลงแล้วได้เป็นล้อโบก ก็ไม่เป็นไรก็ดูตำหนิให้ลูกค้าไปครับ นี่เป็นไง ใครเจอเขาละมึงเอ้ยกูบอกไว้ก่อนไม่ธรรมดานะมีออยด้วย เจอที่ไหนก็ทักได้ฮะนี่น้องเขาน่ารักดีเห็นไหม บาจาน้อยแต่ระบบไฟน้องไปต่อเองนะเพราะพี่ก็ไม่เป็นเหมือนกัน ฮะก็เดี๋ยวไล่เก็บพวก สวิตช์กุญแจครับสายไฟเล็กน้อยแล้วก็น้องเข้ามาเป็นสภาพนี้เลยครับเดี๋ยวน้องเขาไปทำต่อกันเองครับผม เรื่องเครื่องยนต์ก็ไว้ใจได้ครับก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เดี๋ยวก็ไล่น้ำมันครับเช็คให้เรียบร้อยอีกทีนึงคร่าวๆก็ได้กลับบ้านได้เลยเพราะว่า คือจะเน้นเรื่องความแรงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเน้นยากครับเพราะท่อมันไม่ใช่อะนะ เนี่ยแกดูนะเนี่ยลูก44อ่ะแล้วมาดูคันนี้เด เนี่ย อันนี้ก็ลูก44เฮ้ยเดพ่อกับลูกอ่ะดูใหม่ อันนี้ลูก44ไปดูไปโน้น แค่ท้องเหรอวะนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นมันท้องใหญ่นี่มันท้อง KR แล้ว เห็นไหมเนี่ยไอ้นี่แม่งยังวิ่งไม่ออกเลยแล้วจะไปวิ่งได้ยังไง ตัวคันนี้ก็เดี๋ยวรอรีวิวหน้าครับผม ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เสียงไม่ดีเลย คาบูอาจจะเป็นเพราะคาบูมันคว้านมาอะไรมาด้วยมั้งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคขอบคุณนะครับผมที่รับชม ขอบคุณครับ